ละครน้ำดีในวันที่ฝนพร่างพรายทุบเรตติ้ง new high มาริโอ้ แต้วเล่นถึงส่งความปังติดเทรนด์ X ได้ใจคนดูไปเต็มๆสำหรับละครในวันที่ฝนพร่างพรายทางช่องสามด้วยเนื้อหาที่เข้าถึงชีวิตคนเดินดินกินข้าวแกงที่ทำคนดูหาต้องเตรียมทิชชู่ไปซับน้ำตากันทุกสัปดาห์ไปกับปมปัญหาชีวิตครอบครัวล่าสุดยังคงความเข้มข้นไม่วางมือกับการกลับมาพบกันในรอบเจ็ดปีของมาวินหรือไม้มาริโอเมาเรอร์ในลุคทนายอาสาและปลายฝนแต้วณฐพรที่แลกมาด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด จนดีดแฮชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมในวันที่ฝนพร่างพราย เอฟ สาม ทะยานติดเทรนด์ X Thailand อันดับสามกับซีนเปิดตัวนิชารับบทโดยหลิงหลิงคองทนายสาวอดีตเคสในมูลนิธิ สมกับเป็นละครแนวชีวิตจริงตามคอนเซปต์จริงๆเพราะนอกจากเนื้อหาดีบทดีการแสดงก็ยังคงยืนหนึ่งส่งอารมณ์ขาดในทุกๆโมเมนต์เรียกว่าเป็นละครน้ำดีที่ทำถึงจริงๆการันตีจากเรตติ้งที่ไต่ขึ้นไม่หยุดใน อี พี สาม กับกลุ่มคนดู เอฟ สี่สิบ บวก บี ยู ไปถึง สี่จุดสอง ผู้ชมกรุงเทพมหานครทำไปได้ถึง สองจุดเก้า อี พี สี่ ตีแตกในกลุ่มคนดู เอฟ สี่สิบ บวก บี ยู ถึง สี่จุดสี่ กลุ่มผู้ชมกรุงเทพมหานครทำไปได้ สามจุดศูนย์ กลับมาของไม้หรือมาวิน มาริโอเมาเรอร์ ที่มูลนิธิในฐานะทนายอาสาทำให้ปลายฝน แต้วณฐพรทำให้หัวใจเธอกลับมาเต้นแรงอีกครั้งในขณะที่สารวัตรประณัฐ ป๊อบทัชไซก็ยังคงตามจีบแต่เลื่อนสถานะอยู่ตลอด งานนี้งานหนักจะไปตกอยู่ที่ใครต้องติดตาม ยังคงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเรื่องหน้าที่การงานเรื่องหัวใจร่วมถึงการติดตามเคสของนักสังคมสงเคราะห์ที่ต้องจับมือร่วมกับทนายอาสาสุดหล่อ ความใกล้ชิดครั้งนี้ของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อ ห้ามพลาด ในวันที่ฝนพร่างพราย ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูทีวีกด สาม plus ในวันที่ฝนพร่างพรายเป็นละครโทรทัศน์ไทยแนวรักกฎหมายสะเทือนขวัญ จากการกำกับของชุดาภาจันทเขตและพัชนกกพรทิพย์ศรีนำแสดงโดยมาริโอ เมาเรอร์และณฐพรเตมีรักษ์ออกอากาศทางช่อง สาม เอช ดี ทุกวันจันทร์และอังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เวลามาตรฐานไทย เริ่มตอนแรกวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ฝนพร่างพรายบอกเล่าเรื่องราวของมาวิน มาริโอเมาเรอร์ ชายหนุ่มสู้ชีวิตที่ได้กลายมาเป็นทนายความอาสา กับปลายฝน ณฐพรเตมีรักษ์ นักสังคมสงเคราะห์ที่ต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาสังคม พร้อมกับฟันฝ่าเส้นทางความรักที่มีความทรงจำในอดีตซ่อนอยู่ ละครเรื่องในวันที่ฝนพร่างพรายได้ทำการ fitting หรือลองเสื้อผ้าของนักแสดงเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะจัดงานบวงสรวงละครเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อน on air ที่ลานด้านหน้าศาลพระพิฆเนศเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบหก พฤษภาคม